Bluekoff Audio Article เรื่องราวของกาแฟที่เราสกัดมาอย่างตั้งใจ ฟังง่ายๆ สบายๆ โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน episode ที่ 6 4 ปัจจัยที่ทำให้เมล็ดกาแฟคั่วเสื่อมสภาพ ใน episode ที่แล้ว เราพาทุกคนไปไขข้อสงสัยกันแล้วว่า เมล็ดกาแฟคั่วนั้นไม่มีวันหมดอายุที่แน่นอน เพียงแต่เมล็ดกาแฟคั่วสามารถเสื่อมสภาพได้ วันนี้เราไปทำความรู้จักกับ 4 ปัจจัยที่ทำให้เมล็ดกาแฟคั่วเสื่อมสภาพ รับฟังไปพร้อมๆกันใน Bluekoff Audio Article 4 ปัจจัยที่ทำให้เมล็ดกาแฟคั่วเสื่อมสภาพ ประกอบไปด้วย 1. อากาศ 2. ความชื้น 3. การสูญเสียก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และสุดท้ายปัจจัยที่ 4 คือความร้อนและแสง เริ่มต้นกันที่ปัจจัยแรกกันก่อนนั่นคืออากาศ เมื่อเมล็ดกาแฟสัมผัสกับอากาศโดยตรง จะทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันสาเหตุเป็นเพราะในเมล็ดกาแฟคั่วนั้นมีน้ำมันอยู่ และเมื่อน้ำมันสัมผัสกับอากาศ จะทำให้เมล็ดกาแฟคั่วมีกลิ่นและรสชาติเปลี่ยนไป และอาจจะเกิดกลิ่นหืนขึ้นได้ ซึ่งปฏิกิริยาทางเคมีเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ แม้ว่าเราจะไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นก็ตาม เพียงแค่เราเริ่มเปิดถุงเมล็ดกาแฟ ก็มีโอกาสที่จะเกิดการออกซิเดชันกับอากาศได้แล้ว และหากทำการบดเมล็ดกาแฟทิ้งไว้ ยิ่งเพิ่มโอกาสในการเกิดปฏิกิริยาเหล่านี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้เมล็ดกาแฟเสื่อมสภาพคือความชื้น นอกจากปัจจัยเรื่องอากาศที่ส่งผลทำให้เมล็ดกาแฟคั่วเสื่อมสภาพแล้ว ในอากาศที่เรามองไม่เห็นมีความชื้นปะปนอยู่ ตัวการอย่างความชื้นนี้นี่เอง ที่ส่งผลต่อการเสื่อมเสียของอาหาร คุณสมบัติทางกายภาพ รวมถึงคุณภาพทางประสาทสัมผัสเป็นต้น ยิ่งเป็นในช่วงฤดูฝนที่มีความชื้นอยู่มาก หรือหากเก็บเมล็ดกาแฟคั่วไว้ในตู้เย็น ย่อมมีผลต่อการเสื่อมสภาพของเมล็ดกาแฟคั่วอย่างแน่นอนทำให้เมล็ดกาแฟมีกลิ่นและรสชาติเปลี่ยนแปลงไปจากปกติ และอาจจะทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นได้อีกด้วย ปัจจัยที่ 3 คือ การสูญเสียก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟคั่วจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกระบวนการคั่วอยู่ภายในเมล็ด ซึ่งเมล็ดกาแฟที่เพิ่งคั่วจะยังมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่มาก เราไม่แนะนำให้ดื่มเลย เนื่องจากก๊าซเหล่านี้จะบดบังรสชาติของกาแฟอยู่ อาจจะรู้สึกว่ารสชาติของกาแฟตัวนั้นไม่ค่อยชัดเจน แต่นั่นไม่ได้แปลว่าการที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่จะไม่ดีเสมอไป เพราะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านี้มีหน้าที่ป้องกันก๊าซออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยากับเมล็ดกาแฟ โดยปกติก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านี้จะค่อยๆระเหยออกไปได้เอง ยิ่งสูญเสียก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปมาก นั่นหมายถึงเมล็ดกาแฟคั่วนั้นเสื่อมสภาพลงด้วยเช่นกัน หรือก็คือเมล็ดกาแฟเริ่มเก่าลงนั่นเอง ดังนั้นเมล็ดกาแฟคั่วหากทิ้งระยะเวลาในการคายก๊าซที่เหมาะสม จะทำให้มีกลิ่นและรสชาติที่ดีขึ้นได้ และปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่ 4 ที่ทำให้กาแฟเสื่อมสภาพเร็วขึ้นคือความร้อนและแสง ซึ่งในที่นี้หมายถึงความร้อนและแสงที่เกิดในธรรมชาติ หลอดไฟ รวมถึงสิ่งที่ให้กำเนิดความร้อน เช่น บนเครื่องชงกาแฟเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เมล็ดกาแฟคั่วคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เร็วขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือความร้อนและแสงเป็นตัวเร่งทำให้เมล็ดกาแฟคั่วเก่าเร็วขึ้นนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็เป็น 4 ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อกลิ่นและรสชาติของกาแฟ เพื่อให้ทุกคนสามารถดื่มด่ำไปกับกลิ่นและรสชาติที่ดีที่สุดของเมล็ดกาแฟ รสชาติที่ชอบ ควรเก็บรักษาเมล็ดกาแฟคั่วให้ถูกต้องและเหมาะสม เพียงเท่านี้คุณก็สามารถดื่มกาแฟอร่อยๆได้นานมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง Bluekoff Audio Article episode นี้ ติดตามเรื่องราวของกาแฟในรูปแบบของ Audio Article ได้ทุกแพลตฟอร์มที่คุณใช้ SoundCloud Spotify Blockdit และ YouTube